อืมหิวจังเลยอ่ะ ตอนนี้ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยมากๆเลยอ่ะ อ๋อ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันแค่ต้องเปิดลำแสงเพื่อเรียกคุณย่าแล้วก็พี่เควนตินออกมามาช่วย พวกเขาต้องสังเกตเห็นสัญญาณนี้แน่ๆเราต้องมาทำอาหารที่อร่อยที่สุดให้ฉันกินอย่างแน่นอน คอยดูนะ เอาล่ะเกือบแล้ว เร็วเข้ามาเลย โอ๊ยอะไรอยู่ข้างนอกหน้าต่างนะ โอ้ผ้าพันคอเกือบเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไร มันคือสัญญาณว่ามีเด็กกำลังหิวมากๆนะสิ มันมาจากน้องเจส เราต้องรีบไปช่วยเธอกันแล้ว บินไปกันเลย ลาก่อนนะน้องสาว ย่าไม่ยอมปล่อยให้ใครนั่งหิวเด็ดขาด ตอนนี้ย่าพร้อมแล้วล่ะ ย่ากำลังจะวิ่งไปแล้ว มีอุปกรณ์แล้วด้วย อ๋อทุกคนอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ย่ามาแล้วนางฟ้าของย่า ตอนนี้ย่าจะทำของอร่อยให้เธอกิน สวัสดีน้องสาว เธอหิวใช่ไหม ฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลย เอาล่ะ หนูอยากกินของอร่อยๆนะ ไม่ต้องห่วงนะเจส เควนตินและคุณย่าจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ล่ะ พวกเขาพร้อมต่อสู้กันอย่างจริงจังในการดวลแล้ว รอบแรก หนูอยากกินโดนัทที่หนูชอบที่สุดเลย โรยไอซิ่งด้วยนะ sprinkle หลายสีด้วยนะคะ เควนตินและคุณย่าพร้อมแล้วล่ะ รับคำท้า งั้นมาเริ่มกันที่แป้งโดนัทกันดีกว่า หมายความว่าเราต้องเทแป้งลงไปนิดหน่อย ตอกไข่สองฟองลงในชาม เทนมลงไปเยอะๆด้วย และสิ่งที่สนุกที่สุดก็คือ การผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยมิกเซอร์ โอ้ แรงมากเลย มันทำงานได้ดีมาก เควนตินนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมทำอาหารเลอะเทอะอย่างนี้ล่ะ การทำอาหารต้องใช้ความสงบและก็ความอดทนด้วยนะ ถ้าจะใช้แป้งหนึ่งกำมือ ตอกไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่ในถุงพิเศษสำหรับใส่แป้งเลย รัดไว้ให้แน่นด้วย แล้วก็เริ่มนวดแป้งสำหรับโดนัทนุ่มๆได้แล้วล่ะ ดูสิ เห็นไหมมันออกมาดีแค่ไหนล่ะ แป้งนี้จะทำให้ได้โดนัทที่ดีที่สุดเลย คอยดู มิกเซอร์โง่เอ้ย มันไม่ได้ผลน่ะ เราต้องลองวิธีอื่นแล้ว โอ้ อันนี้แหละ เครื่องอบอเนกประสงค์แบบพิเศษสำหรับโดนัท ตอนนี้ฉันจะใส่แป้งลงไปในนี้ และมันจะออกมาเป็นโดนัททันทีเลย ง่ายและสะดวกมากเลยล่ะ เกือบเสร็จแล้วล่ะ จากนั้นเราก็แค่รออีกหน่อย โอ้ย เจ็บจังเลยอะ ตอนนี้นิ้วของฉันแดงเป็นมะเขือเทศเลย ส่วนย่าก็มีแม่พิมพ์โดนัทที่วิเศษมากเลยล่ะ ด้วยความช่วยเหลือของมันทำให้การใส่แป้งลงในหม้อทอดจึงสะดวกมากขึ้นนะ โดนัทต้องออกมาอย่างประณีตและก็น่ารับประทานมากแน่นอน โอ้ย่ามีความสุขจังเลย มาดูกันว่าเครื่องมืออัจฉริยะของฉันทำอะไรอร่อยออกมาคอยดูนะ โอ้ดูสิน่ากินจังเลย โอ้ยร้อนจังเลยร้อน โอ้ฉันเกือบโดนลวกแน่ แต่มันออกมาสวยงามมากเลยดูสิ ขาดแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ที่ฉันชอบต้องเข้ากันแน่แน่ แบบนี้แหละเทลงไปเลย เป็นไงล่ะ ลองสักหน่อยเควนตินเธอยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย งั้นในเวลาเดียวกันน่าจะวางโดนัทที่วางกระดาษ เพื่อให้น้ำมันมันออกไป แบบนี้แหละเราต้องทำกันแบบนี้นะ และจากนั้นย่าจะเคลือบมันด้วยช็อกโกแลตแสนอร่อย ก่อนอื่นย่าใส่ช็อกโกแลตลงในถุงแบบนี้ แล้วก็เอาไปละลายในน้ำร้อนกันเลย เพื่อให้ช็อกโกแลตละลายเร็วขึ้น ดูสิ ทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็สามารถตกแต่งได้แล้ว แค่จะบีบช็อกโกแลตบนโดนัทผ่านรูเล็กๆน่ารักแบบนี้แหละ ดูสิน่ารักมากเลย แถมมันยังมีกลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย เจสหลานรักนี่สำหรับหลานจ้า โอ้ว้าวสวยจังเลย เริ่มจากอันไหนดีนะหนึ่งสองสามเธอจะเป็นคนแรก อ่าใช่แล้วจะลองโดนัทแสนอร่อยที่เคลือบไปด้วยช็อกโกแลตน่ากินมากเลย อืมอร่อยจัง และตอนนี้ก็น้ำเชื่อม อร่อยไม่แพ้กันเลย แล้วอันไหนดีกว่ากันนะ อืมช็อกโกแลตอร่อยที่สุดเลย ใช่แล้วอันนี้ชนะ เย้ คนดีของย่า ย่าทำอาหารเก่งที่สุดเลย โอ้ คุณย่า ย่าทำฟันหลุดนะ โอ้ ไม่เป็นไรจ้า มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ย่าจะเอากลับเข้าที่เดี๋ยวนี้แล้ว ดูสิ รอยยิ้มแสนสวยของย่า เออ ช่างเธอไม่อยากมองก็ไม่ต้องมอง ฟันของย่าสวยมากเลยนะ ครั้งนี้หนูอยากกินน้ำแข็งใสใส่ผลไม้แสนสดชื่น โอ้ ย่าจำสูตรมันไม่ได้แล้วล่ะสิ ย่าต้องดูจากตำราอาหารเล่มโปรดของย่าอันนี้เลย มันมีทุกอย่างแน่นอน ตอนนี้แหละเราต้องบดน้ำแข็ง แล้วก็ผสมกับน้ำเชื่อมรสผลไม้ และเราก็จะได้ของหวานสำหรับฤดูร้อน ง่ายมากเลย คุณย่า ดูนี่สิฮะ ผมมีอะไร เครื่องบดน้ำแข็งแบบพิเศษ มันจะใช้ทำน้ำหวานให้เจส เราแค่ต้องเทน้ำแข็งลงไปในช่อง แล้วก็ปิดฝาเลย แบบนี้ละ จากนั้นก็กดปุ่มและน้ำแข็งก็กลายเป็นเกล็ดหิมะสุดมหัศจรรย์ได้แล้ว สวยงามอะไรกันนี้ไม่อยากจะเชื่อ ดูสิเหมือนตอนปีใหม่เลย มันยังจืดอยู่แต่ว่าเราต้องเพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยนะ โอ้เราสามารถปั้นเป็นก้อนหิมะได้ด้วยอะ งั้นก็มาทำตุ๊กตาหิมะให้น้องสาวกันเลย มันออกมาเจ๋งมากเลย และจากนั้นเราก็เพิ่มตาด้วย และจมูกให้มันด้วยล่ะ เป็นไงล่ะเพื่อนตัวน้อยน่ารักของฉัน นี่มันของเล่นหรืออาหารกันแน่นะ ย่าจะทำแบบง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากเลย ย่าไม่ต้องการอุปกรณ์ล้ำสมัยเพื่อบดน้ำแข็งหรอก ย่าแค่ต้องค่อยๆห่อน้ำแข็งด้วยผ้าขนหนูแบบนี้ แล้วก็ทุบมันด้วยที่กลิ้ง คุณย่าอย่าตีแรงขนาดนั้นสิฮะ ตุ๊กตาหิมะของผมมันพังหมดเลย ต้องแบบนี้แหละตอนนี้น้ำแข็งบดแล้วล่ะ โอ้ย แบบนี้แหละพร้อมแล้ว มันออกมาเป็นน้ำแข็งบดละเอียดเลยดูสิ เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เควนตินทำแบบนี้ไม่ได้นะ ห้ามเล่นในครัวนะนี่ไม่สนามเด็กเล่น แต่ว่าเอาไปเลยนี่เอาคืนไปจากย่าเอ้ย เข้าหูเต็มๆเลยอะ งั้นก็เอานี่ไปเลยฮะคุณย่าใครจะชนะกันแน่ อ๋ออะไรกันเนี่ยทุกคน แล้วใครจะทำขนมให้หนูล่ะ พลาสติกกันหน่อยสิ โอ้หลานละเราเล่นมากกันไปหน่อยนะ ดูสิเจสอีกนิดเดียวน้ำแข็งใสก็จะพร้อมแล้วล่ะคอยดูนะ ของย่าก็ด้วย และเพื่อให้มีรสชาติที่พิเศษมากขึ้นย่าจะเพิ่มแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดลงไปด้วยนะ มันทำให้ย่านึกถึงฤดูร้อนเลย ส่วนของฉันจะเป็นน้ำแข็งใสหลากสี น้ำเชื่อมแสนอร่อยจะเพิ่มรสชาติที่สดใสได้ด้วยล่ะ เป็นไงล่ะเจสเอาของหวานไปเลย โอ้ว้าวน้ำแข็งใสสวยจังเลย ลองอันไหนก่อนดีนะ งั้นหนูจะเริ่มจากของคุณย่าก่อน โอ้ยำสตรอเบอรี่ดูน่ากินสุดๆเลย อืมหนูชอบจังเลยอร่อยมาก แถมมีเชอร์รี่ด้านบนด้วยเจ๋ง คุณย่าดีที่สุดในโลกเลย งั้นตอนนี้มาดูกันว่าเควนตินทำอะไรมา เหมือนใส่ลุงอยู่ในถ้วยเลยอะ แล้วก็อร่อยสุดๆ เยี่ยมมาก งั้นเลือกไหนดีนะ อันนี้แหละคุณย่าชนะ โอ้ย่าอีกแล้วเหรอ หลานเป็นเด็กฉลาด ของย่าอร่อยที่สุดเลย อะไรเจส ไม่ได้นะ งั้นเอานี่ไปเลย อะไรกันเนี่ย เควนติน พลาดแล้ว หนูตัดสินใจอย่างยุติธรรมนะ อย่าเคืองสิ เธอแพ้อีกแล้วขี้แพ้ และครั้งนี้หนูอยากได้สายไหมหวานหวาน โอ้ ฉันทำได้ ง่ายมาก มันคืออะไรเนี่ยย่ามองไม่เห็นเลย โอ้ ใช่แล้ว ตอนนี้เห็นชัดแจ๋วเลย การทำสายไหมนั้นมันง่ายมากเลยนะ น้ำตาลสองสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเล็กน้อย และจากนั้นเราต้องการน้ำมะนาวด้วย เพื่อให้ได้น้ำมะนาวเยอะๆ ก็แค่ขึงมะนาวบนโต๊ะแบบนี้ แล้วก็แทงด้วยไม้ แทงเข้าไปเลย เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องยากสักนิด ตอนนี้เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วมันจะออกมาเป็นน้ำเชื่อมหวานๆเลยล่ะ คุณย่านั่นง่ายแล้วเหรอฮะ ผมรู้วิธีง่ายๆจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ดูสิ นี่คืออุปกรณ์พิเศษสำหรับทำขนมสายไหมล่ะ เห็นไหม และน้ำตาลทรายสีๆเพื่อให้มันเจ๋งขึ้นด้วย ฉันจะเริ่มด้วยสีแดง ใส่น้ำตาลแค่เล็กน้อย จากนั้นก็พันด้วยไม้เลย พันลงไปเลยล่ะตอนนี้ เป็นไงล่ะสวยมากเลย ตอนนี้ก็ลองสักหน่อย บอกแล้วว่าวิธีนี้ง่ายกว่าเยอะเลย เอาล่ะน้ำเชื่อมของเราพร้อมแล้ว โอ้ยร้อนจังเลย โอ้ เควนติน ย่าขอยืมของเล่นแปลกๆของเธอหน่อยนะ ขอบใจนะหลานชาย ย่าต้องหยิบหม้อออกมานะมันร้อนมาก แบบนี้แหละค่อยยังชัวร์ ตอนนี้ย่าก็จะม้วนคาราเมลเป็นเส้นบางๆด้วยส้อมอันนี้เลย แบบนี้แหละ ต้องทำอย่างช้าๆแล้วก็ประณีตด้วยนะ มันออกมาสวยจริงๆเลยล่ะ โอ้ ฉันมัวแต่กินนะ เราต้องการสีอื่นด้วยนะ ตอนนี้ก็สีส้มแล้วก็สีเขียว สีชมพูแล้วก็สีฟ้าด้วย มันออกมาสีสันสดใสแน่นอน อืม เป็นไงล่ะ ใหญ่มากๆเลย เออใช่ใช่สำหรับเจสของเธอน่ะน้อง ใช่แล้วเจสของเธอ ฮะ ตลกจังเลย ว้าว อันนี้เจ๋งจังเลยอ๋อแล้วอันนี้คืออะไรอะหน้าตาเหมือนมัมมี่เลยอะอ๋อก็ลองดู โอ้แข็ง แถมยังยืดได้ด้วย โอ้อร่อยจังเลยอะ มันน่าสนใจดีนะ และอันนี้สายไหมสีรุ้ง อืมอร่อยจังเลย หนูอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ และแน่นอนว่านี่คือผู้ชนะ อร่อยที่สุดเลย โอ้ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ฉันชนะคุณย่าได้ในการดวลครั้งนี้ ขอบคุณนะน้องสาว เอาล่ะหนูอยากกินครั้งนี้คือเยลลี่ หนูชอบมันที่สุดเลย โอ้ต้องอย่างนี้สิ เอาล่ะคุณย่าเรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะฮะ อ๋อย่ามีทับทิมช่ำๆแสนอร่อยด้วยนะโอ้หอมจังเลย แถมยังมีประโยชน์ด้วยอีกนะเนี่ย ก่อนอื่นน่าจะปอกมันด้วยวิธีที่สะดวกที่สุดเลย เราก็แค่ใช้มีดแบบนี้ แล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้ล่ะ จากนั้นย่าจะแกะมันออกมาเหมือนดอกไม้เห็นไหมล่ะมันสะดวกมากเลย แบบนี้แหละจากนั้นก็เคาะด้วยช้อนเห็นไหมเม็ดทับทิมออกมาแล้วล่ะมันง่ายมากเลย หนึ่งสองแล้วก็พร้อมแล้ว ทับทิมจะเป็นน้ำผลไม้ที่ดีที่สุดสำหรับเยลลี่ของย่าเลย ใส่ลงไปในถุงแล้วก็เขย่า จากนั้นก็ใช้ไม้กิ้งเพื่อให้น้ำมันออกมา ตอนนี้น้ำผลไม้แสนอร่อยก็พร้อมแล้วล่ะแถมมีประโยชน์มากด้วย โอ้คุณย่านั่นมันน่าเบื่อมากเลยส่วนผมมีอุปกรณ์เจ๋งๆพร้อมกับแม่พิมพ์เจ๋งๆสำหรับสิ่งนี้ด้วยนะ ตอนนี้ฉันทำเยลลี่แสนอร่อยภายในไม่กี่นาที แค่ผสมเจลาตินแล้วก็น้ำผลไม้สำเร็จรูปนะ แล้วก็คนให้ละลายเลย อืมอร่อย ตอนนี้ก็เทส่วนที่ผสมลงในแม่พิมพ์รูปต่างๆ ง่ายและรวดเร็วมากเลย ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนกับสูตรที่ซับซ้อนนะ แถมยังทำเป็นหลายๆสีได้อีกด้วยนะ ส่วนย่ามีสูตรที่เห็นผลได้ ย่าจะใส่เจลาตินลงไปนิดน้อยในน้ำผลไม้เลย แล้วก็เพิ่มน้ำตาลเพื่อความหวาน แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลย เร็วๆเป็นพิเศษ คุณย่าฮะในขณะที่คุณย่ากำลังใช้แรงปั่นส่วนเยลลี่ของผมก็พร้อมแล้วล่ะเจ๋งมากเลย เหมือนที่ขายในร้านค้าเลยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ สวยและอร่อยสุดๆเลย ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเจ้าปลาว่ายเข้ามาในปากฉันเลย โอ้ลืมตัวฉันจะไม่วอกแวก สวัสดีเท็ดดี้ โอ้ไม่มีอะไรมากฉันกำลังยุ่งอยู่ใน challenge นะ และถึงมือสวยๆจะช่วยย่าได้ เทส่วนผสมของเราลงไปเลย จากนั้นก็มัดไว้ แล้วก็พักไว้ให้มันแข็งตัวเลยนะ ตอนนี้ก็ดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ย่าคิดว่ามันต้องเจ๋งมากแน่นอน ตอนนี้เราต้องเอาเยลลี่ออกจากถุงมืออย่างระมัดระวังแบบนี้ เป็นไงล่ะ ดูสิ สวัสดี สวัสดี โอ้ ตอนนี้มาแกล้งเควนตินกันดีกว่า เควนติน สวัสดี สวัสดีจ้า เออ นี่มันเยลลี่นะจ๊ะ กินเลยเจส โอ้ เยลลี่ของโปรดหนู หนูจะเริ่มจากสีฟ้า ปลาตัวน้อย และดูน่าอร่อยจังเลย ใช่แล้วอร่อยมาก ตอนนี้ก็หนอน อร่อยมากเหมือนกัน โอ้ อันนี้น่าสนใจจังเลย มาทั้งแขนเลยอะใหญ่มาก งั้นเรามากัดจากนิ้วกัน อร่อยจังเลย แต่ว่าผู้ชนะมีแค่คนเดียว คือเยลลี่ของเคนติน ของฉันงั้นเหรอ เย่ฉันชนะอีกแล้ว ในที่สุด Subscribe ช่อง Multi Do Challenge จะได้ไม่พลาดวิดีโอแบบนี้ อยู่กับเราเป็นความสนุกอยู่เสมอ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย